นี่ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมหัก <coughs> นี่ ดอกเห็ดดอกนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้น่าจะเป็นเห็ดเกลือนะครับ ผมขอใช้คำว่าน่าจะนะครับ เพราะว่ามันจะมีเห็ดลักษณะที่คล้ายกับเห็ดเกลืออยู่ คือเห็ดระโงกพิษชนิดหนึ่ง แต่ดอกนี้น่าจะเป็นเห็ดเกลือนะครับ เพราะว่าตรงโคนของเขาจะเป็นก้านขึ้นมาเฉยๆ ไม่ได้เป็นตัวปูดนูนหรือปลอกหุ้มอะไรแบบนั้นนะครับ นี่เห็ดเกลือผิวด้านนอกของเขาเวลาเราชิมดูจะมีรสเค็มอมเปรี้ยวปะแล่มปะแล่มนะครับ เป็นเห็ดที่กินได้ แต่แนะนำว่าใครที่ไม่ชำนาญไม่รู้จักหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับ เพราะว่าจะมีเห็ดที่คล้ายกันที่มันมีพิษครับ นี่แหละครับ เห็ดเกลือเห็ดที่กินได้ แต่ถ้าไม่ชำนาญแนะนำให้เลี่ยงนะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี้คือเห็ดพุงหมูนะครับ เห็ดพุงหมู หรือว่าเห็ดทางภาคเหนือจะเรียกว่าเห็ดปุ๋มหมู นี่ เห็ดพุงหมูกินได้นะครับ แต่บางคนก็ไม่ค่อยกินเพราะว่าเวลาโดนแมงเจาะมันอาจจะมีรสขมเล็กน้อยนะครับ เห็ดพุงหมู เห็ดปุ่มหมูครับ นี่ อันนี้เห็ดหน้าม้อย หรือว่าเห็ดหน้าแร่นะครับ ทางอีสานเรียกเห็ดหน้าแร่ ทางภาคเหนือจังหวัดพะเยาเรียกว่าเห็ดหน้าม้อยครับ แต่ว่าสีเขาไม่ออกปกติเขาจะเป็นสีออกม่วงๆนะครับ นี่เดินมาเจอเห็ดลมนะครับทุกคน เห็ดลมพันหน้าดอกสีเขียวนะครับ นี่เขามีสีเขียวละเลื่อ เห็นนะ เห็ดลมทางอีสานเรียกว่าเห็ดไข่ บางพื้นที่ของทางภาคเหนือก็เรียกว่าเห็ดด่านนะครับ นี่ทุกคนบางทีเห็ดลมเห็ดไข่นะครับ หรือเห็ดด่านเห็นไหมมันจะมุดดินออกมาแบบนี้เห็นปะนี่ บางช่วงฝนทิ้งช่วง ฝนตกแล้วอยู่ดีๆมาทิ้งช่วงนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันเจริญเติบโตอยู่ใต้ดิน แล้วก็มุดออกมาแบบนี้เลย ดินแตก เห็ดลมเห็ดไข่ครับ นี่เห็ดแดง เห็ดแดงสวยๆเลยนะครับ ภาคเหนือเรียกว่าเห็ดแดงนะครับ อีสานก็จะเรียกว่าเห็ดน้ำหมากเนาะ นี่ เห็ดแดงสีสวยครับ นี่ทุกคนเห็ดละโงกเหลืองในช่วงนี้ในป่าจังหวัดพะเยาก็มีอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงที่แล้วฝนทิ้งช่วง นี่ ฝนเพิ่งกลับมาตกนะครับ มันก็จะมีออกอยู่ประปรายไม่เยอะมากเหมือนช่วงก่อนครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ นี่ อันนี้เห็ดหน้าม้อยสีเขียว หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าเห็ดก่อเขียวนะครับ นี่ หน้าดอกเขาจะเป็นสีเขียว แต่ไม่ใช่เห็ดหล่มเห็ดไข่นะครับ เป็นเห็ดก่อเขียวครับ นี่ เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดงมันดันดินบริเวณริมห้วยตรงนี้นะครับ นี่ เห็ดแดง สีสวยครับ เห็ดแดงครับ เห็ดหน้าม่วง เห็ดหน้าม่วง หรือเห็ดหน้าม้อย นี่ดอกสีม่วงละเลื่อนะครับ โอ้ย สองดอกใหญ่ๆ มีดอกตูมนี่อีก นี่ โอ้ย หัก นี่ครับ เห็ดหน้าม่วง นี่เห็ดหน้าม่วงหรือเห็ดหน้าม้อย สีเขาออกสีม่วงๆ สวยๆ นะครับ อันนี้กินได้นะครับ รสชาติกรุบๆ หวานอร่อยครับ นี่ทุกคน ผมเดินมาเจอดอกตูมของเห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่น่าจะเห็ดระโงกเหลืองนะครับ รอยปริแตกแบบนี้เป็นรอยแตกจากการที่มันโดนแสงแดดนะครับ โดนความชื้นและโดนแดดจัด มันจะปริแบบนี้เป็นรอยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าแตกแบบขนมถ้วยฟูอันนั้นน่ะระวังนะครับ อาจจะเป็นเห็ดระโงกพิษนะครับ นี่มาเก็บกันก่อนครับ นี่ น่าจะระโงกเหลืองนะครับเนี่ย ดอกลีๆ แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นระโงกเหลืองนะครับ นี่ เห็ดที่เห็นสีดำคล้ำแบบนี้ อันนี้คือเห็ดถ่านนะครับ นี่เห็ดถ่าน กินได้นะครับ มีความแข็งกรุบ เขาจะมีสีดำละเลื่อนะครับ นี่เห็นไหม ยิ่งถ้าโดนสัมผัสยิ่งมีรอยช้ำยิ่งเป็นสีดำนะครับ เห็ดถ่านครับ โห ทุกคนครับ น่าเสียดายนี่ เจอเห็ดระโงกเหลือง มันบานนะครับ แต่ว่าดอกบานๆ นี้ยังแข็งอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่ กรุบๆ เลย โอ้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อันนี้ก็แข็ง นี่ เห็ดระโงกเหลืองครับทุกคน อึบ โอ้ย นี่ เดี๋ยวปาดตีนก่อน แล้วก็เอาใส่กระแป๋ง นี่ จริงๆ แล้วตอนตูมน่าจะสวยมากเลยนะครับ เห็ดระโงกเหลือง ทุกคนครับ เห็ดก่อเขียว นี่ เห็ดก่อเขียวกลุ่มนี้สวยๆ เลยนะครับ ก้านยาวมาก นี่ สวยมากครับ เห็นไหม นี่ กลุ่มใหญ่เลย นี่ทุกคนผลงานในวันนี้นะครับ นี่เห็ดรวมหลากหลายชนิดเลย สีสันสดใสนะครับ เห็นไหม เห็ดหน้าม้อยหรือเห็ดหน้าม่วง อันนี้ก็เห็ดหน้าม้อยนะครับ แต่เขาสีซีด เห็ดหน้าแร่ อีสานเรียกเห็ดหน้าแร่ เห็ดถ่าน นี่ อันนี้เห็ดก่อเขียวนะครับ เห็ดน้ำแป้ง เห็ดพุงหมูหรือเห็ดปุ่มหมู สีดำนี่เห็ดถ่าน เห็นไหม เห็ดแดง นี่เห็ดแดง เห็ดก่อ นี่เห็นไหม สีแดง แล้วก็ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้มีเห็ดลมหรือเห็ดไข่ มีทั้งดอกบาน ดอกตูม เห็ดระโงกเหลือง มีทั้งไข่ด้วยเห็นปะ แล้วก็นี่เห็ดโคน เห็ดโคนดำนะครับ นี่แหละครับ ผลงานการเก็บเห็ดวันนี้ครับ